สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ พวกเราทีม StarDust จาก The Prince Royal's College
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าในอนาคตโลกเราอยู่ในวิกฤตที่ไม่สามารถดำรงชีวิตได้แล้ว เราจะสามารถไปดำรงชีวิตบนดาวดวงไหนได้อีกในระบบสุริยะ
ซึ่งเราก็ได้มีการไปสำรวจดาวต่างๆใน Kerbal Space Program ที่มีความเหมาะสมในชั้นบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมแก่การดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งณตอนนี้ดาวที่พวกเราได้ไปสำรวจนั่นก็คือดาวอีฟนั่นเองนะครับ
ในการไปดาวอีฟนั้นเราจำเป็นต้องมียานที่มีความแข็งแรงสูง และทนทานต่อความร้อนสูง ยาน StarDust Lander จึงได้กำเนิดขึ้น ซึ่งมีฟังก์ชันหลายอย่างให้ใช้งานในระหว่างปฏิบัติภารกิจหรือการเดินทาง อย่างเช่น การใช้ Heat Shield ในการป้องกันความร้อนในการลงจอด พร้อมกับใช้ Parachute ในการลดความเร็ว มี Mining Radiator Panel ในการเก็บตัวอย่างดินหรือหิน ซึ่งเก็บไว้ใน Small Holding Tank มีการใช้ Atmospheric In-Link Stabilizer
ซึ่งใช้ในการดูชั้นบรรยากาศและส่วนประกอบต่างๆ มีการใช้ Two Hot Thermometer เพื่อดูความแตกต่างของอุณหภูมิกลางวันและอุณหภูมิกลางคืน และอีกอย่างที่สำคัญมากคือ Surface Scanning Module เพื่อดูใต้ดินว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Liquid Fuel Engine พวกเราจะใช้ Rhino Dart Thrust Wolf Hound Skiff และพวกเรายังมีที่กักเก็บพลังงานที่ใหญ่มาก ซึ่งจะทำให้พวกเรามีพลังงานเยอะ ที่ขาดไปไม่ได้อีกอย่างสุดท้ายก็คือ แอล ที สอง Landing Strut ในการลงจอด
สรุปแล้ว ยาน StarDust Lander ของพวกเรานั้น มีจุดเด่นในความแข็งแรง ด้านการเก็บข้อมูล และด้านพลังงานนั่นเองนะครับ
ตอนที่ take off นะครับ เราจะเริ่มหมุนไปทางขวาเมื่อไหร่ที่ velocity ถึง หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาทีเพื่อทำ gravity turn ในการทำ gravity turn เราจะหมุนไปทางเดียวกับการหมุนของ Kerbin เพื่อประหยัด delta V เนื่องจากที่ Kerbin จะช่วยผลักเราไปทางที่เราต้องการ พอเรา orbit รอบ Kerbin ได้แล้ว เราต้องการที่จะ orbit รอบ Kerbal ซึ่งเป็นพระอาทิตย์ของ Kerbin System ต่อครับ เราก็จะ escape โดยการ burn prograde ตอนที่เราอยู่ด้านในสุด ก็คือการ burn retrograde ระหว่าง orbit ของ Kerbal เพื่อ shrink orbit เราไปหา Eve พร้อมกันได้เลยครับ พอ escape Kerbin แล้วก็ได้ meeting Eve แล้วนะครับ ผมก็จะไป zoom in หา Eve แล้วก็เปลี่ยน maneuver node เพื่อให้เราผ่านเข้าไปใกล้ Eve มากขึ้นครับ พอถึงแล้ว ผมก็จะทำให้ orbit รอบ Eve ให้เท่าๆกัน จะได้สามารถ control ง่ายๆครับหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยน plane ของ orbit เพื่อไปให้ landing ใกล้ Gemini กับ Bill ให้ใกล้ที่สุดเลยครับ สุดท้ายแล้ว พอเข้าไปใน atmosphere ของ Eve ใช้ aero braking แล้วก็ใช้ parachute เพื่อให้ landing แบบดีๆครับ แต่ว่าตอน landing มันล้ม เนื่องจากที่ center of mass มันอยู่สูง และตรงกลางของยานมันไม่แข็งแรง จึงแบ่ง center of mass กลายเป็นสองท่อน พอแบ่งออกเป็นสองท่อนก็จะเซไปเซมาจนมันล้ม นอกจากนั้นขาตั้งมันก็กว้างไม่พอเหมือนกันครับ ดังนั้น mission นี้ fail ครับ
ปัญหาของกลุ่มเรา
ดีไซน์แรกมีความแข็งแรงไม่พอ มีการทรงตัวที่ไม่ดี มี delta V ที่ไม่พอ ดีไซน์ที่สองมีปัญหาเหมือนเดิม แต่ว่ามีปัญหาน้อยลงเนื่องจากมีการปรับแก้ ดีไซน์ที่สามมีปัญหาเดิมและน้อยลง มีการปรับปรุงโรเวอร์เพิ่มเติม ดีไซน์ที่สี่มีปัญหาเรื่องการทรงตัว ดีไซน์ที่ห้ามีโครงสร้างที่ไม่สมดุล และมี delta V ที่ไม่พอ ดีไซน์ที่หกมีปัญหาโครงสร้าง
ส่วนดีไซน์สุดท้ายนั้น แม้พวกเราก็ได้ปรับแก้ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว แต่สุดท้ายพวกเราก็ไม่สามารถ landing บนดาวอีฟได้อยู่ดี
จากการที่พวกเราได้ปรับปรุงยานอวกาศมากมาย ทำให้พวกเราทราบว่า ยานอวกาศที่จะต้องไปดาวอีฟนั้น ต้องมีความแข็งแรงมาก การทรงตัวที่ดี และ delta V ที่เพียงพอต่อการลงจอดบนดาวอีฟและสำรวจชั้นบรรยากาศครับ พวกเราทีม StarDust ทั้ง ห้า คนต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ จะได้รับความรู้กลับไปไม่มากหรือก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ สวัสดีครับ